ตอนเช้าครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่พระตำหนักภูพิงค์นะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะเดิน เทรลนะครับ จะไปที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำตกศรีสังวาลย์นะครับ
เดี๋ยว
นี่เราแวะหาเสียซองกันนะครับ
ตัวแหเลย
เราจะใช้เส้นทางเลาะจาก จุดชมวิวผาดำครับ เดินเท้าไปที่ น้ำตกศรีสังวาลย์นะครับ วันนี้มากัน4คนครับ เรามา4คนนี่
ให้มาสี่คนครับผม
น้องแบงค์ครับ น้องเจมบังนะครับ แล้วก็คุณ ไอวิวนะครับ4คนนะครับ นักแต่ก็นักครับแต่เหลือแค่นี้ <laughs> เติมพลังก่อน นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ เพื่อจะเลาะ ขอบ ผาของผาดำนะครับเที่ยวลงไปนะครับ เพราะว่าเรายังหาเส้นทางเดินที่มีอยู่ใน Google Map ไม่ได้เตือนนะครับ เราจะเดิน วัดดวงไปก่อนตามคำบอกเล่าของ ไอ้สองนะครับ ต้องแอบสองไว้ก่อนนะครับ มันบอกว่าเจออย่างก่อนต้องเจออย่างก่อนเนาะ พร้อมครับทุกคนพร้อม ยาพร้อมครับ มันจะร่างกายพร้อมนะ ยาพร้อมทุกคน แม่นี่ออกตอบแม่กับวะลงแม่กับวะ จะได้ครับบรรยากาศจะได้
ตอนนี้อยู่ตรงนี้
ลงจากภูพิงมาหน่อยเดียวเลยนะครับเนาะ
ครับผมตรงนี้ประมาณ
ลงครับว่าที่ไหนตรงไหน
เราจะมากันตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
นะ
ครับ แล้วก็เราก็จะมากันตรงนี้ต่อครับ
คือถ้าเจออย่างนี้แล้วคือทำบอลลงละ เพราะแต่กี้มันป่ามันฮุบมากนะครับ ตอนนี้เริ่มเจอทาง เดินได้แล้ว ได้ยินเสียงน้ำตกชัดเจนครับ
ผมมาตอนฝนตก
ระยะทางจาก จุดเฝ้าระวังที่ผาดำมาถึงน้ำตกนึงได้ประมาณ 5 กิโลแค่นั้นนะครับ
นี่เขาลดลงนี่หว่า ไปเลยใช่เหรอหักแค่นี้
ใช่เลยครับเหนียวครับเหนียวนี่เขากำลังเหนียวครับ ไป ถึงแล้วครับ น้ำตกแม่ปาน หรือที่ฮ้องกันว่าน้ำตกศรีสังวาลย์นะครับ สูงนะครับ สูง น้ำเยอะเลยนะครับ น้ำหนัก
ตรงนี้
ครับ
ล่างยืน
เป็นโคกผานะครับ ลึกนะครับ ลึกมากบ่กล้าไปใกล้ครับ มันมื่น
มีไว้เหรอ
ไม่เป็นไรผมมอกกาพอดครับ วันนี้เอากาแฟตัวไหนมาพ่องครับ
กัวเตมาลากับบราซิลครับ
ผสมกันนะครับ
ครับผม
อันนี้คั่วฟาดข้างอ่อนครับผม
คั่วอ่อนครับ นี่เราจะทำเป็นคาปูชิโน่
ครับ คาปูชิโน่ไม่หวานเลยครับเพราะลืมน้ำตาลมาครับ พอดของเรา ถึงแล้วครับ น้ำตกแม่ปาน หรือที่ฮ้องกันว่าน้ำตกศรีสังวาลย์นะครับ สูงนะครับ สูง น้ำเยอะเลยนะครับ น้ำหนัก ครับ ถึงโคกผานะครับ ลึกนะครับ ลึกมาก บ่กล้าไปใกล้ครับ มันมื่น
หล่นมาอะ หล่นมาอะ ตกใส่ก้อนหินหรือเปล่า
เดี๋ยวมีเข้าเหรอ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวพอดีเสียบสายเข้าไป เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวแล้วป่ะ